เฮ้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 เออเออ
เอ้ เอาจับเค้กจับเค้กจับเค้ก อ่าจับแม่นะ
Happy birthday, happy happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
จะมาของมันด้วย
Birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
เป่าได้ไหมเนี่ย หนูว่าเป่าไม่ดับแน่เลย
you.
ดูดูเอะดูไอ้นั่นมันเลยดิ
เฮ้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  <laughs>
เอาเป่าเลยเป่าเลย ยังไม่ได้ เอาเอาเป่าเอา
โอ้ยบ่ได้กินแท้กู
Birthday to you.
บ่ได้กินแล้ว
ลมมามันก็ไอ้นี่เหมือนเดิม
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้แต่คนลากอยู่
<laughs>
แก้วไปแดกเลยล่ะอ้าวไป
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
ไป
to you.
เอาอีกแล้วกู
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาอีกแล้ว
You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
วันนี้จะพัดนอนไหลมัน
<laughs> Happy birthday to you.
โอ้ยกำลังกินเหล้าจะมาฆ่าเค้กอย่างกันนี่
Happy birthday, happy birthday.
รับประกันเด้อน้องเด้อเอาเอาล่ะเอากินน้องกินเอาสุขสันต์วันเกิดเด้อน้องเด้
Happy birthday to
อ ขึ้นแรงเลย
ไม่มันมันมีไอ้นั่นข้างอยู่หรือเปล่า
you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เก็บเบาๆดอกเก็บคนลาบได้อยู่
ร่างรวยร่างรวยเจริญเจริญอ่าร่างรวยร่างรวย
ทำหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันแล้วกันนะคะ
ขอให้แข็ง
เจริญเจริญ
ขอให้แข็งแข็งแรงมีมี
ไม่ใช่แข็งไม่ใช่มันต้องไปปั่นให้แข็งแข็ง ขอให้แข็งใหญ่ยาวอะ
เอาอะไรจ๊ะ
แข็ง ใหญ่ยาว
ตัดสิตัดเลย เดี๋ยวมันเอามันเอาช้อนให้อีก
เฮ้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 
เจ้าขาไปไหนอะไม่เรียกมันมากินเค้กอะ
แล้วค่อยเอาไว้ให้
เอาชามน้อยมาใส่ให้เขาหน่อย
หลับลงไปดูแล้ว
จานแม่ในบ้านไม่มีเหรอ
พี่ชาย
แต่ว่า
นี่ไงกล่องนี่ไงตัดกล่องเอา
ไม่ทันได้กินหรอก
ตัดกล่องเอาเนี่ย
ยาวเออเฮ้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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ให้ก่อนให้ ไอ้ผู้ใดล่ะป่านเนี่ยนู่นทำให้พี่ชายนู่น
จามสิไป
พี่ชายไอ้อะไร
ที่เหลือจ้วงเอา
เออแม่นเอาไป ให้ใคร แจกก็ไปให้เองให้เขาให้พร ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เออยายอาวุโส
เออ
แล้วก็ให้พี่ชายอ่ะ เดี๋ยวเอาไอเอาถ้วยมาใส่ให้เจ้าขาก่อน
เอาถ้วยมาให้เจ้าค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะน้องเด้ออย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนนะน้องนะ
ผู้ชายเดี๋ยวค่อยเอา
จ้า
ผู้ชายไปเอาที่บ้านบอก
ว่า
โอ้ยไม่เดี๋ยวค่อยเอา
ครบรอบห้าสิบสามปีจ้า
เจ็ดสิบแล้วน้องเอ้ยปีใหม่เนี่ย
ขอมาล่ำเลยค่ะ
ขอบคุณด้วย
เออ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 
อาจ๋าเอาลงมาถือถือถือ
เอาลำเต้ยด้วย
โอ้น้องจ๋าดีแล้ว
เอานี่แหละเพื่อนนี่แหละไปไป เอามันเข้าบ้านแล้วเด้อ
รวยรวยนะน้องเด้อ
จ้าโชคดีเด้อขอให้หนูถูกหวยเด้อ
อ่าไหนเจ้าขา
นี่เดี๋ยวหมุนไปเอาถ้วยมาใส่อยู่ ไปแซงแซงพี่สวัสดีค่ะหนูกลับแล้วเด้อเดี๋ยวเอา
วัน อ๋อ
เออขอหมอลำมาอยากว่าว่าขอหมอลำ
งวด
ทำแบบไหน
มันจะมีติดศูนย์นะเขาตายกันทั้งสองคนแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย เออ
เออยิ้มนะแม่เจ้าภาพแม่
เออ
โอ้ก็เยี่ยมด้วยเลย
เอ้ย
เออ เออเออ
ใส่ตู้เย็นให้
ฟังแล้วเพลิดเพลินกระตุ้น
ก็จะกินก็กินนี่เนี่ย
ฮิปฮอปฮอป
ให้อนุบาลหน่อยอนุบาลนั่ง
ฮิปฮอปฮอป อาร์ แอนด์ บี
เอาเส้นด่วน